สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาต่อกัน อี พี ที่หกนะคะ ร่ำรวยได้เพราะกระเป๋าสตางค์เพียงแค่ใบเดียวนะคะ ก็คือทริคแรกก็มีอยู่ว่า เวลาเราได้รับเงินทอนนะคะ เราก็จะเก็บเงินทอนนะคะ อาจจะเป็นเหรียญสิบใบยี่สิบใบห้าสิบก็ได้นะคะ แล้วแต่กำลังของแต่ละคนนะคะ ก็คือสมมติว่าเราเก็บเหรียญสิบนะคะ ก็คือเหรียญนั้นนะคะ เราก็เอามาเก็บแยกกระปุกไว้ต่างหากเลยนะคะ แล้วก็เราก็เก็บแล้วก็เก็บลืมไปเลยนะคะ แล้วก็พอมันเต็มแล้วนะคะ เราก็ค่อยเอาออกมานับ แล้วเราอาจจะนำเงินเนี่ยไปใช้จ่ายส่วนตัว อย่างเช่นซื้อกระเป๋า หรือว่าซื้อเครื่องสำอางที่เราชอบหรือเราอยากจะได้นะคะ หรือว่าเอานำไปท่องเที่ยวตามที่เราปรารถนานะคะ โดยที่เราเนี่ยเวลาเราจะใช้เงินอันเนี้ย เราจะใช้โดยความรู้สึกแบบที่ไม่อดอยาก เวลาเก็บก็แบบไม่ได้เก็บแบบเขาเรียกว่าอะไรทุลักทุเลหรือแบบเอ่อด้วยความขาดแคลนนะคะ แล้วก็ทริคต่อมาก็คือ เวลาที่จะใช้เงินเนี่ยค่ะ ก็ใช้ธนบัตรใบใหม่นะคะ แต่ถ้าวันไหนเราไม่มีธนบัตรใบใหม่ยื่นให้กับพ่อค้าแม่ค้าจริงๆ เราก็ต้องแบบขอโทษพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่ยื่นธนบัตรใบเก่าให้ เหตุผลที่ทำไมต้องขอโทษเพราะคนรวยๆนะคะ เขาก็จะใส่ใจความรู้สึกของคนที่รับเงินนะคะ ถ้าเขาได้รับเงินเนี่ย ธนบัตรใหม่ๆ เขาก็จะแบบมีความรู้สึกดีใจที่ได้ธนบัตรใบใหม่มานะคะ ส่วนพ่อค้าแม่ค้าเช่นเดียวกันนะคะ เวลาทอนเงินก็ทอนให้ลูกค้าด้วยธนบัตรใบใหม่ แต่ถ้าไม่มีใบใหม่จริงๆ ถ้าทอนให้ใบเก่าก็ต้องขอโทษลูกค้าด้วยนะคะ ที่ทอนธนบัตรใบเก่าให้ การทำแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้เอ่อเป็นการรักษาความสัมพันธ์ระหว่างพ่อค้าแม่ค้าและลูกค้า และทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความสัมพันธ์มีความรู้สึกที่ดีต่อพ่อค้าแม่ค้า และลูกค้าก็จะกลับมาซื้อของกับเราซ้ำแล้วซ้ำอีก ทำให้พ่อค้าและแม่ค้าเนี่ยมีความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นเพราะความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างพ่อค้ากับแม่ค้านะคะ วันนี้ก็ขอจบทริคเล็กๆเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ